ดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดทุกคนวันเสาร์นะคะ เอฟ ซี ค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะ คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่นเนาะทุกคน วิ่งลูดนะคะทุกท่าน ส่วนคู่ที่ใจหาให้เป็นการหาความน่าจะเป็นนะคะถ้าท่านไม่ชอบท่านก็จับคู่ใหม่นะคะถ้าไม่ชอบตัวเด่นก็รอดูเลขเด่นประจำวันเผื่อชอบถ้าไม่ชอบเลยก็เลื่อนผ่านเนาะพี่น้อง แนวทางมีเขามีหลุดนะพี่น้องเด้อบ่ได้เข้าทุกมือบ่ได้หลุดทุกมือนะคะก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่สิบสี่ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุด วันที่สิบสี่นะคะใจให้เด่นห้าและสี่มาหกสองเจ็ดเจ็ดห้าทุกคนค่ะ เด่นมาห้าทุกคนคู่ห้าเจ็ดใจไม่ได้จับให้จับแต่ห้าหกเนาะทุกคนห้าเจ็ดเจ็ดห้าเป็นของวันที่สิบสามพี่น้อง มาเข้าวันที่สิบสี่นะคะทุกคน เด่นมาห้านะคะทุกคนตัวไหนไหลเห็น เอฟ ซี มาคอมเมนต์บอกว่าน่าจะไหลสี่นะคะเสียดายไหลสองค่ะไหลสองหลักหน่วยมาหลักสิบนะคะไหลสองผู้ใดเรียกสอง ก็น่าสิได้นะคะหกสองเจ็ดเจ็ดห้าเลขเด่นประจำวันมาเลขหกนะคะมาหลักร้อยหนึ่งหลุดค่ะทุกท่าน แล้วแต่เมื่อพี่น้องเห็นบอกค่ะทุกคนคู่เนี่ยค่ะทุกคนคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันเนี่ยทุกคนวันไหนใจเขียนให้ไม่มานะคะทุกท่านวันไหนใจไม่เขียนออกป้องขาดพี่น้องคะเปลี่ยนไปพี่น้องตัวเด่นมาหาเนาะค่ะเนาะ สำหรับวันที่สิบห้าอยากพักพักอยากตามตามนะคะวันที่สิบห้าใจคำนวณตัวเด่นได้สี่กับสาม ตัวในไหลมาไม่มีนะคะทุกคนไม่มีเลขไหลของวันที่สิบสี่มาความน่าจะเป็นที่จะไหลมีสองมีเจ็ดมีห้าแล้วแต่ความชอบนะคะทุกคนมีสองมีเจ็ดมีห้าถ้าไม่ชอบสี่กับสามนะคะทีนี้มาดูคู่ สี่สอง สองสี่ สี่เจ็ด เจ็ดสี่ เอฟ ซี ชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับนะคะสี่ห้าห้าสี่ สี่แปดแปดสี่ สามสี่สี่สาม สามเจ็ดเจ็ดสาม อ่า สามเจ็ดเจ็ดสามสามสองสองสามสามสี่สี่สามทุกคนเขียนตัวหนึ่งเว้าตัวหนึ่งเด้พี่น้องแอดมินก็ได้สามห้าห้าสามขอโทษขออภัยนะคะสามเจ็ดเจ็ดสามสามสองสองสามสามสี่สี่สามสามห้าห้าสาม คู่ตัวเด่นก็คือสี่สามสามสี่คู่ที่ชอบใจมักสี่แปดแปดสี่ค่ะพี่น้องค่ะ มักค่อยตามค่ะพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้เดือนผ่านเนาะค่ะเลขเด่นประจำวันเสาร์เจ็ดกับสองเบิ้ลประจำวันเจ็ดเจ็ดและสองสองนะคะ เลขเจ็ดกับเลขสอง เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกทั้งวันเสาร์ทุกทุกรอบในวันเสาร์แต่นะคะทุกท่านค่ะก่อนที่จะตามทุกคนเลขเด่นประจำวัน ให้เบิ้งก่อนพี่น้องตั้งแต่ตอนเช้ามาเนี่ยเขาทุกคนเลขเด่นประจำวันตัวไหนไหลค่อยไหลต่อนะคะทุกคนค่ะไหลเลขใดก็ตามเลขนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> ถ้าชอบเลขเด่นประจำวันนะคะทีนี้ เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันตัวเด่นอยู่ที่สี่และสามเด่นประจำวันเจ็ดกับสอง สี่ค่ะสี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่สองสองสี่ สามค่ะสามเจ็ดเจ็ดสาม สามสองสองสาม วันนี้ตัวเลขน้อยตัวจับให้อยู่นะคะเลขตัวไหนไหลมา สี่เจ็ด สามเจ็ด สามสอง สี่สองนะคะก็ แล้วแต่ความมักพี่น้อง คนเฮามักบ่คือกันเอาหาใจกันไหลมาให้อยู่เนาะค่ะทุกคนเนาะประมาณนี้นะคะทุกคน มักตามค่ะพี่น้องค่ะบ่มักบ่ชอบเลื่อนผ่านคือเก่าเนาะค่ะสถิติแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับแนวทาง ลาวสตาร์วันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านคอมเมนต์ให้นะคะบาง อันใจก็ไม่ได้ตอบนะทุกคนเพราะว่า เลิกงานกลับมาเฮ็ดงานต่อจังซี่พี่น้องค่ะ เฮ็ดงานประจำเรามาเฮ็ดงานอันนี้ต่อเมื่อยจังซี่พี่น้องกดใจให้ทุกทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆที่มาคอมเมนต์นะคะทุกคนคอมเมนต์ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะทุกคน มันทำให้ อันนี้เพิ่มขึ้นหลายอยู่เด้พี่น้องค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่มาคอมเมนต์ให้ใครมีใครมีเวลาก็เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านสักนิดมาคอมเมนต์ให้ใจก็ได้นะคะถ้าอยากให้แอดมินมีค่าขนม <laughs> สำหรับแนวทางลาวสตาร์นะคะวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ โชคโชคมันมันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ